งบน้อยอร่อยพุงสวัสดีครับ เมนูวันนี้คือ
ปลาทูทอดผัดกะเพราค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้กันนะครับสำหรับเมนูนี้
ปลาทู
ปลาทูเราใช้สองตัวนะครับเราใช้ปลาทูที่สำเร็จที่เขาแกะไส้เรียบร้อยแล้ว
ใบกะเพรา
ใบกะเพราเราใช้หนึ่งถ้วย
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำเราใช้หนึ่งช้อนชานะครับ
ซีอิ๊วขาว
หนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำมันหอย
สองช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทราย
หนึ่งช้อนชา
พริกแห้ง
ห้าถึงหก เม็ดนะครับ
พริกสด
วันนี้ใช้สี่เม็ดนะครับ
กระเทียม
ใช้ประมาณ ห้าถึงหก กลีบ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าใช้สามช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราไปทอดปลาทูกันก่อนครับ ขั้นตอนแรกเราจะทอดปลาทูก่อนโดยใช้น้ำมันพืช น้ำมันพืชก็ใช้พอประมาณ ใช้ไฟขนาดกลางนะครับ เริ่มเดือดแล้วเริ่มร้อนแล้วนะครับแล้วก็ใส่ปลาทูลงไป เราจะทอดพอปลาทูสุกเป็นสีเหลืองนะครับ เวลาทอดระวังนิดนึงนะครับ ปลาทูเวลาทอดเนี่ยเขาจะชอบน้ำมันจะกระเด็น โดยเฉพาะบริเวณตาของปลาทู ตะหลิวนี้ก็พยายามใช้ที่ด้ามจับยาวๆหน่อยนะครับ ที่กระเด็นน่าจะเกิดเพราะปลาทูนี่เขาจะนึ่งมาแล้วนะครับเกิดจากน้ำที่อยู่ในตัวปลาทูพอเจอกับน้ำมันก็เลยกระเด็น เพราะวันนี้ไม่ได้ใช้ปลาทูสดนะครับใช้ปลาทูนึ่งสำเร็จมาแล้ว ตอนนี้ก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะตักปลาทูพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อน เราจะเตรียมเครื่องปรุงนะครับโดยเราจะโขลกพริกแห้งก่อน เพราะถ้าเราโขลกพร้อมกันนี่พริกสดเขาจะไม่ละเอียดพอพริกแห้งแตกเริ่มเป็นที่พอใจแล้วก็จะเติมกระเทียมแล้วก็พริกสด พอปลาทูเริ่มเย็นเราก็จะแกะ เนื้อปลาทูนะครับ หลังจากเราพักปลาทูที่ทอดเสร็จให้ เขาสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เย็นก่อนนะครับจากนั้นก็นำมาแกะเอาเฉพาะเนื้อปลาทู ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นี่อยู่ที่ความชอบนะครับของแต่ละคน ตอนนี้แกะเป็นชิ้นพอดีคำ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะผัดเครื่องปรุงนะครับ เราจะใช้น้ำมันหมูประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่พริก ที่โขลกผสมกันไว้กับกระเทียมนะครับมีพริกแห้งพริกสดแล้วก็กระเทียม เราจะผัดพอได้กลิ่นหอมนะครับ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาลงไป จากนั้นก็เติมเครื่องครับพวกน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวแล้วก็ก็จะใส่เครื่องปรุงหมดทุกอย่างใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็เติมน้ำ นิดนึง ก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันจนเกิดพอมีกลิ่นหอมเราจะชิมก่อนนิดนึงนะครับ พอชิมได้ที่เราก็จะใส่เนื้อปลาทูลงไปแล้วครับ เราพอใส่ปุ๊บเราจะไม่ผัดแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อปลาทูเขาจะเละ เพราะว่าปลาทูสุกแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ใบกระเพรา แล้วก็ผัดผัดไม่กี่ครั้งนะครับก็ พร้อมจะเสิร์ฟแล้วครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับกับเมนูที่ชื่อว่า
ปลาทูทอดผัดกะเพรา
เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณประโยชน์ของเมนูนี้กันนะครับปลาทูก็มีโปรตีนสูง เสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็บำรุงร่างกายนะครับโอเมก้าสามจากปลาทูก็บำรุงสมองแล้วก็หัวใจใบกระเพราก็จะมี antioxidant เสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ลดอาการอักเสบนะครับพริกจะช่วยเผาผลาญพลังงานส่วนกระเทียมก็จะช่วยย่อยอาหารนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปทำกินได้นะครับรับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนก่อนลานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ